วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้ครับ Xiaomi Car Charger ครับผมเป็นที่ ชาร์จ fast charge ความเร็วสูงนะครับของ Xiaomi รถยนต์ที่ผมจะชาร์จในวันนี้ก็เป็นตัวของ Mazda สอง นะครับ อันนี้ตัวกำลังไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ รองรับ Quick Charge ของ Qualcomm สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่ สามสิบหก วัตต์นะครับ เต็มที่อยู่ที่ สามสิบหก โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลอง ดูนะครับ พอแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดเจน วัสดุอุปกรณ์ดูแข็งแรงทนทานมากนะครับ แล้วก็จะ มีน้ำหนักหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type A นะครับ ที่สามารถปล่อยกำลังไฟได้เต็มที่ทั้งสองช่องเลย ตัวนี้จะเป็น ช่องเสียบแบบ Type C นะครับ ตัวนี้เป็น Qualcomm Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ สัมผัสดูเรียบหรูดีนะครับ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็เขาบอกว่าตรงนี้ครับจะเป็นตรงไฟ แอล อี ดี ครับ ไฟแสดงสถานะ พอแกะจุกยางออกมานะครับ ก็จะเห็นที่เสียบ ยู เอส บี Type C นะครับ ก็คือใช้สำหรับสายชาร์จที่เป็น Type C to Type C นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเราจะใช้แบบ นี้นะครับ เป็น ยู เอส บี Type A to Type Type C แบบนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Type C to Type C ซึ่งจะเป็นสายชาร์จแบบใหม่ นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ที่ผมจะมาทดลองชาร์จในรถยนต์วันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Samsung Galaxy เอส สิบ Plus นะครับผม อ่า ก็จะเป็นรุ่นที่รองรับ fast charge อยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้สามารถอยู่ อ่า ชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบหก วัตต์ครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาทดสอบการชาร์จนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นครับผม เดินทางจากโคราชไปขอนแก่น โดยผมจะใช้หัวชาร์จตัวนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ แบตเตอรี่เครื่องผมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ผมก็จะลองชาร์จดูว่ามันจะชาร์จได้เร็วขนาดไหน โอ้ ไฟสวยมากครับ เหมือนเป็นไฟหรี่ครับ ไฟแสดงสถานะการชาร์จให้เราเห็นง่ายขึ้นนะครับ สวยงามมากครับผม ไฟดูละมุนตาไม่แสบตานะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดู นี่ครับ ได้บรรยากาศมากเลยครับ ตอนนี้ครับก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาพอดีผมก็จะนับเวลาของการเดินทางเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะมาเช็คดูว่าเวลาผ่านไปกี่นาทีแล้วแบตเตอรี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการเดินทางครับผมก็จะ มี เปิดเพลงนะครับใน Spotify ด้วยนะครับผมชาร์จไปใช้โทรศัพท์ไปด้วยในบางครั้งครับว่าแบตเตอรี่จะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เริ่มต้นการเดินทางครับผม ตอนนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับกำลังจะ อ่า สิบเก้านาฬิกาพอดีก็จะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วสำหรับการชาร์จในรถยนต์ในการวิ่งมานะครับ ตอนนี้นะครับผมแบตเตอรี่อยู่ฝั่งขวามือบนนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับในการขับรถ แล้วผมก็จะอัปเดต อ่า ระดับแบตเตอรี่แล้วก็เวลาไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เวลา อ่า ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็อีกสักหน่อยก็จะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมใช้ Spotify มาตลอดทางเลยครับ แล้วก็มีเปิดเพลงใน YouTube บ้างสลับ ไปมานะครับ YouTube ประมาณ เกือบจะสิบเพลงได้ครับ นอกนั้นก็ Spotify ตลอดทางเลย ครับผมเมื่อกี้ อ่าแบตเตอรี่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเวลาประมาณ สองทุ่มสามสิบ ได้นะครับ แต่ว่าผมขับรถอยู่จึงไม่สามารถที่จะ อ่า ถ่ายหรือว่าบันทึกภาพหน้าจอตอน อ่า ที่แบตเตอรี่เต็มได้นะครับ ก็ผมชาร์จตั้งแต่ อ่า เวลา สิบแปดนาฬิกาครับผม จนมาถึง สองทุ่มครึ่งก็ใช้เวลาประมาณ อ่า สองชั่วโมงครึ่งครับผม ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ